ปีใหม่ม้งนะครับเขาจะมีการโยนลูกช่วงของไอชาติพันธุ์ม้งนะครับผม โอ้โห ไป
กฎมันคือ ไม่เกิน5 คนอยู่แล้วไง
ก็住了。
猪呢？杀猪要那这么高的杀猪呢？
人家毛个冷起来啊！
老人是。
เปล่าเล่นกี่จูต่อยเลยมา
那么个包一零的没有？
啊，包มันไม่เกี่ยวอยู่ในสีมันต้องเปลี่ยนได้อยู่แล้วแหละ
我要么要这个包个包一零也特别少了嘛，
สี่มา
要个几多包也特别三了嘛。
เดี๋ยวสมมติเดี๋ยวในตัวเปล่าเล่นตัวฉีนะมอแป้เล่นเล่นซื้อไอ้ตู้สำรองฉีเต้าเล่นเลยนะถือว่าไม่มีผลไงก็สามารถที่เอา
哎，也特别三了，啊，没破得三，
แต่ตัวเปล่าเลยมา
ตู้ต่อเรา
个什么？
สวัสดีครับในช่วงสิ้นปีนะครับผมวันนี้พามาเที่ยวบ้านห้วยแรงนะครับผม ใกล้สู่ฤดู เขาเรียกว่าอะไรนะปีใหม่ม้งนะครับผมช่วงนี้ก็มีปีใหม่ม้งนะวันนี้ห้วยแรงจัดงานกีฬานะครับผมวันนี้มา เที่ยวงานกีฬานะวันนี้เขาแข่งตะกร้อแข่งวอลเลย์แล้วก็เปตองนะครับผมเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาดูว่า วันนี้จะมีนักตะกร้อม้งคนไหนหน้าหล่อบ้างและเตะดีๆหน่อยนี่นะครับจะพามาชมไอ้ที่นี่นะครับเขาจะจัดปีใหม่ม้งวันที่7ถึงวันที่11นะครับมกราคมนี้นะครับผมเนี่ยปีใหม่ม้งนะครับผมใครก็สนใจมาเที่ยวได้นะครับผมเป็นนี้ก็เป็นบรรยากาศการแข่งขันเซปักตะกร้อนะครับผม ไอ ฝั่งนู้นเป็นโรงเรียนเวียงแก่นนะครับผมฝั่งนี้ก็เป็นทีมห้วยแล้งเจ้าภาพ เนี่ย ช่วงนี้เขาจะแข่งกีฬากันนะครับแต่ช่วงวันที่7กับวันที่11นี้จะเป็นช่วงที่เขา มีปีใหม่ม้งนะครับเขาจะมีการโยนลูกช่วงของไอชาติพันธุ์ม้งนะครับผม โอ้โห เตะโคตรพริ้ว เกิน ลูกออกกัน กิ่วการนะครับผม <laughs> ตัวเตะหน้าหล่อ ตอนนี้แต้มนำเขาเตะไปเรื่อย ฝั่งนู้นจะเป็นวอลเลย์บอลนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูวอลเลย์บอลนะครับตอนนี้พามาดูตะกร้อก่อน ไป เตะโหดเหมือนโกรธเมียนะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวเราก็จะมานี่นะครับอันนี้ก็ตัวเตะอีกตัวนะครับผมอันนี้ซื้อตัวมาจาก เวียงเชียงรุ้งนะครับผม อันนี้หนุ่มจีนนะครับผมเพิ่งกลับมาจากจีนมา ไปแนะนำตัวหน่อย ชื่ออะไรครับ สุดหล่อ อ๋ออันนี้ทีมใหม่นะครับผมอันนี้ทีม น้องๆที่ผมส่งมานะครับ น้องจากเด็กมทร
ไป ก็ยังขึ้นอยู่แต่เราก็ไปพลิกแพลงกลางอากาศแล้วจะหยอดจะเตะ ปอเชีย
เล่นใช้เสียงหน่อย
เขาไม่ตายปุ๊บเราจะได้เขาแก่ได้เขาตั้งเขาฝังตุ้มกลับมาเลย
ต้ม เฮ้ย เตะสวยมากจากนี้ เรานำแล้วไม่ต้องกลัว เอาง่ายๆง่ายๆเตะเลยเตะเลยเตะเตะสาดไป
ขออะไรเดี๋ยวถ้าเขาเราพุ่งมีผลอ่ะประท้วงปุ๊บเราก็จะเอากติกาว่า
อันนี้เป็นเจ้าภาพจัดนะผม
要修也来路，
คือกฎมันคือ ไม่เกิน5 คนอยู่แล้วไง
搞住了，
猪呢？杀猪要那这么高的杀猪呢？
俺这么个冷起来啊？
老零是。
เปล่าเล่นกี่จุดต่อยเลยมา
那么个包一零的没有？
啊，宝มันไม่เกี่ยวอยู่ในซีมันต้องเปลี่ยนได้อยู่แล้วแหละ
我要么要这个包一零也特别深了嘛，
สี่มา
要个几多包也特别三了嘛。
อย่าสมมติในตัวเปล่าเล่นตัวฉีนะมอแป้เล่นเล่นซื้อไอ้ตู้สำรองฉีดเอาเล่นเลยนะถือว่าไม่มีผลไงก็สามารถที่เอา
哎，也特别三了，啊，没破得三，
แต่ตัวเปล่าเล่น
ตู้ต่อเราสำรอง
个什么丢的爽，
มาเล่นแต่เราเปล่าเล่นอ่ะช่วยเล่นอ่ะ
เล่นเปล่าเล่นอ่ะช่วยเล่นเกสามารถดึงใครมาเล่นก็ได้
哦，出来么丢，好像那么你来摆那个些都上不了个啥？
ที่ไอ้ ซอสามป้ายตกล่อใช่ไหม
สามเรียกว่าเขานมาตัวเล่าประสบการณ์ก็ไปเล่นตะวันตกอ่ะนี่ให้มวยหา
นะครับ
ก่อนน่าจะเล่นอ่ะ
สวัสดีปีใหม่ม้งนะครับผมวันที่7มาเที่ยวกันได้นะครับผม7 ถึง 11บ้านห้วยแรงนะครับ
จะยินเล่นนะจ๊ะปะท้วง
เพียเตะดีๆด้วยกูถ่ายคลิปอยู่ บรรยากาศบ้านห้วยแล้งนะครับผม วันนี้มีวอลเลย์ด้วย วอลเลย์บอลใครอยากดูวอลเลย์บอล ตรงนี้นะครับผมเขาจะจัดงานใหญ่นะครับผม
ได้มารอบ มาเป็นเกียรติ